คว้าเพิ่ม สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง ในศึกเทควันโดเวิลด์จูเนียร์ นายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยเผยว่า การแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลก รายการโซเฟียเวิลด์เทควันโดจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรีย เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย เป็นการชิงชัยในวันที่สองของจอมเตะไทย โดยลงสนาม สี่ คน คือไตเติ้ลพรภวิษย์โตรื่น รุ่นน้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมชาย ทำผลงานได้ดีตั้งแต่รอบแรกผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเป็นคนแรกของทีมชาติไทย พบกับแซนดีอโบฟาน ตัวเต็งจากอิหร่านปรากฏว่าไตเติ้ลพ่ายไป ศูนย์ต่อสอง ยก ด้วยคะแนน สิบสอง สิบห้า และ สิบสอง ยี่สิบหก คว้าเหรียญเงินมาครอง ในขณะที่รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง ต้ากมลชนกศรีเคน ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับเมมัสเดโมบินา จอมแกร่งจากอิหร่าน และพ่ายไป ศูนย์ต่อสอง ยก ด้วยคะแนน ศูนย์ต่อเก้า และ หนึ่งต่อแปด ทำให้คว้าได้เพียงเหรียญเงินเท่านั้น ส่วนรุ่นน้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัมหญิงอีกหนึ่ง คืออิมพัชรกันพูลเกิด ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ แต่แพ้ให้กับคิมยุนซอจากเกาหลีใต้ไป หนึ่งต่อสอง ยก ทำให้คว้าเหรียญทองแดงมาครอง และรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมชาย เอิร์ธอิทธิพร สินสัง เข้ารอบรองชนะเลิศเช่นกัน แต่ก็พ่ายให้กับนักกีฬาจากคาซัคสถานอย่างทูเลสมาเมียรันไป ศูนย์ต่อสอง ยก ได้เหรียญทองแดง โดยคว้าเหรียญทองแดงที่สองให้ทัพเทควันโดไทย สรุปผ่านไป สอง วันทีมเทควันโดเยาวชนไทยคว้าไปได้ หนึ่ง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน และ สาม เหรียญทองแดง โดยหลังจบเกม โค้ชชิดผู้ฝึกสอนทีมเทควันโดไทยเผยว่าการคว้ามาได้ สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง ก็ถือว่ายอดเยี่ยมไม่น้อย แม้เป้าหมายจะมากกว่านี้ แต่รายการนี้ไม่ง่ายเลย เพราะทุกคนมีฝีมือระดับโลก ส่วนอีก สี่ คนที่เหลือ ก็ตั้งเป้าว่าจะคว้าเหรียญทองเพิ่มให้ได้